เนี่ยเด่นนภาน้อง น้อง
เจ้า
ให้กำ จะไปกาดอย่า
นี่หยังจะเอาหยังจะไปซื้อหยัง
อยากกินมะม่วงสักสองแกนนะ
มะม่วงสักสองแกน
เจ้า
พี่จะเอามะม่วงหยัง
เอ่อเป็นมะม่วงดิบน้อง
มะม่วงดิบเนาะ
มะม่วงดิบเจ้า
เจ้าเจ้าพี่
เอามาสองแกนปอนเนอร์เอาเป็นบะเอาเป็นมันแกนส้มแกนไปเลย
มันแกนส้มแกน เดี๋ยวพี่เอาอย่างก็
พี่อยากกินมะม่วง
เจ้ามะม่วง
อืม
มะม่วงดิบเนาะ
มะม่วงดิบ เดี๋ยวเอามันแกน เอาส้มแกนไปเลย
มันแกนส้มแกน มะม่วงดิบ พี่โอจะเอาอย่างก็ประเดี๋ยวเนี่ยเอาแน่ๆเหรอ เอาแน่ๆ
พี่อยากกินมะม่วง
อืม
น้องรู้จักมะม่วงก็
มูจักมะม่วงอ่ะ
เอามาแค่สองแกนพอแล้วมะม่วง
สองแกนม่วงสองแกน
มะม่วงดิบมะม่วงดิบเนาะ
แล้วมาเอาอย่างเพิ่มแล้วมั้งอ่ะ
เอากับมะม่วงอย่างเดียว
เอาแค่มะม่วงอย่างเดียว
อย่างเดียวแต่เอาสองแกน
เจ้า สองแกนม่วงสองแกน
มะม่วงอย่างเดียวสองแกนเป็นมะม่วงดิบ
เจ้า อ่า
เอามันแกนเอาส้มแกนไปเลย
เอามันแก่นเอาส้มพี่โอมันแบบใจ
พี่อยากกินมะม่วงเข้าใจปะ
มึงแล้วว่าพี่จะกินมะม่วงเนาะเข้าใจ
ซื้อกับมะม่วงมาอย่างเดียว
อืม
เข้าใจมะม่วงก็รู้จักมะม่วงก็
เข้าใจมะม่วงมะม่วงดิบน้องจักกะ
มะม่วงดิบโอเคเจ้าแต่ฟังไปเลยน้องไปซื้อเลยกาดแม่คืนนี้
ที่มันบะซุกเตือเออ
บอกเอามันแกนเอาส้มแกนไปเลย
ฮะ พี่โออู้เป็นอย่างใดอ่ะจะเอามะม่วง มะม่วงสองแกนมะม่วงดิบ
เจ้าเจ้า
แล้วจะเอามันกับส้มมาเนี่ยหยัง
บ่ต้องจดน้องบ่เข้าใจไปเดี๋ยวนี้ น้องไปซื้อมะม่วงให้ปีสองแกน
อืม
เจ้าเป็นมะม่วงดิบ
อ่าแม่นถูกต้อง
โอเคพี่เอามันแกนเอาส้มแกน
กับมันกับส้มเอามาเนี่ยหยัง
พี่จะกินมะม่วง
เข้าใจ
พี่ไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเนาะสตังค์มันจะบิด
ฮะแล้วตัวยังว่าเอามันแกนส้มแกนเนี่ย
เอาใหม่ฟังดีๆซื้อมะม่วงให้ปีสองแกน
อืม
มะม่วงดิบ
มะม่วงดิบ
เอาส้มแกนเอามันแกน
ฮะแล้วเอามันกับส้มมาเนี่ยหยังปี
สรุปกูอู้บ่รู้เรื่องว่ามึงมาเข้าใจเรื่องเนี่ย
เฮ้ยปีอู้บ่ฮู้เรื่อง
พี่ใจน้องไปซื้ออย่าง
มะม่วง
มะม่วงอย่าง
มะม่วงดิบ
มะม่วงดิบกี่แกน
สองแกน
โอเค เอามันแกนเอาส้มแกน
ฮะแล้วเอามันมาเนี่ยหยังเอาส้มมาเนี่ยหยังประเดี๋ยวเนี่ย
เออ ประเดี๋ยวนี้น้องหูว่าพี่อยากกินมั้ยยัง
มะม่วง
มะม่วงอย่าง
มะม่วงดิบ
เออ
อืม
แล้วเอามันแกนเอาส้มแกน
ฮะแล้วพี่จะเอามันมาแหบแกนแล้วก็ส้มมาแหบแกนเนี่ยหยัง แล้วจะเอาบอกว่าเอาสองแกนเนี่ยน้องมาเข้าใจ
กัดสองแกนไง มะม่วงซื้อมะม่วงดิบสองแกน
อืม
เอามันแกนแล้วส้มแกน
พี่โอ น้องถามถึงถามพี่ไงว่าพี่จะเอาส้มอะมายี่หยังส้มเนี่ยส้มเขียวหวานเนี่ยกับมันอลูนะพี่จะเอามายี่หยัง
เอ อไปว่ากูอู้บุบะเคลียกะ
อืม
หมายถึงซื้อบะม่วงมาสองแกนเอาบะม่วงมันแกนเอาบะม่วงส้มแกนกูเอามาตำ
เอามันมาตำ เอาส้มมาตำ
บะม่วงมันบะม่วงมัน
อ่ามะม่วงมัน
บะม่วงมันกับบะม่วงส้มเอามาใส่มามากำปอเนี่ยตำ
อ๋อเอามะม่วงเปรี้ยวไอ้กะ
บะม่วงเปรี้ยวนะเนาะบะม่วงส้มกับบะม่วง
เฮาก็นึกว่ามันจะเอาส้มกับมันมันจะเอามาให้อย่างส้มกับมัน
พ่อน้องพี่จะกินมะม่วงพี่บะกินมันกินส้มน้องเข้าใจกันเลยเนี่ย
เออตอนนี้เข้าใจละ
ลักใส่กิ๊บกูนี่
อุ้ย อู้อย่างแบบเคลีย
มึงลักใส่กิ๊บกูนี่
เออแบบใส่ติดติดเจือ
โอ้บอกว่าเรื่อง
อุ้ยไปซื้อครัวดีกว่า
ไปเลยไปซื้อมาเลย กูก็บอกว่าเอามะม่วงแกนมะม่วงมันสองแกนเนาะรวมเป็นสองแกน กูอู้พิษตรงไหนเนี่ย เอามะม่วงส้ม เอาส้มแกนเอามันแกนกูพิษตัวกะ